ได้แล้วหนาแล้ว เชียร์ เชียร์
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาฝึกรอดอนะครับที่ศูนย์ฝึกนะครับก็ อันนี้เป็นปีสุดท้ายของการฝึกของผมนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะโดนวิดพื้นไหมหรือว่า จะชิวๆนะครับก็ วันนี้ผมก็กำลังเดินเข้าที่ศูนย์ฝึกนะ วันนี้เวลาประมาณจะ ลงพลแล้วจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วผมมาสายนะครับ ก็เดี๋ยวนี้กำลังรีบเดินนะครับก็อาจจะสั่นๆหน่อยฮะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงศูนย์ฝึกแล้ว เดินไปแล้ว
ตั้งศอกไว้นะต้องการศอกหลวมๆนะ ต่อไปจะสั่งนิ่งนะครับ รถศอกสั่งได้แข็งแรง นิ่ง แถวยังไม่เรียบร้อยเลยปลายเท้ายังไม่ได้ สั่งจัดแถวใหม่ จัดแถว
นะ เข้าใจไหม โรงอาหารมีขายอยากกินลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวอยากกินอะไรก็เอาไป
วันนี้วันที่สองของการฝึกนะครับก็ ผมก็จะมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกนะครับ กำลังเดินไปนะครับ วันนี้ก็ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวครูฝึกเห็นมาถ่าย ต้องเดินค่อยๆ เห็นไหม ได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ เห็นป่ะ เสียงเสียง
ที่มันยังเป็นสีขาวอยู่ก็คือแทรกเข้าไปสรุปก็คือมันจะต้องมีเขียวและดำอยู่บนใบหน้าเกือบทั้งหมด นะ ตรงไหนมันยังขาวอยู่ให้ นะให้แต้มลงไปนะครับให้ทาลงไปบนใบหน้า ให้เด่นนะครับให้เห็นว่ามีสีเขียวและสีดำอยู่บนใบหน้า
อืม ปากหน้าคอ
แล้วก็
หมดละ
ก็
ต้องตรงมือได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เข้าตามือเหรอ มือต้องสีเขียวป่ะรอก็สีเขียวก่อน เชี่ย มีใครไม่พอไหม
ได้แล้วหนาแล้ว เชียร์ เชียร์
พออยู่
โคตรสุด มึงจะมึงจะรูปหลังมือก่อนปะ ไม่หลังมือมึงอะ หลังมือตัวเองอะที่มันเหลือ
ก็ตรงไหนวะคอหู
กูอะรูปได้ unlimited อยู่แล้วอะ
หูไป โอเค
โทษนะเพื่อน
แล้วก็หลังมือตัวเองไป คนเลย
ได้ไหม ถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูปให้ไหมมา โอ้ยเหี้ย
นู่นนู่นแม็กให้โจไอ้เหี้ยโจแม่งยังหล่อ
โอ้
ทำไมตรงนี้มันขาวๆอยู่เลยเนี่ยตรง
เขียวปีเลย
ตรงหน้าคุณสี่ห้าคนเนี่ย
โทษนะหันหันข้างนิดนึง
เละเลยอ่ะ โอ้
ใช่
โทรศัพท์เขียวๆยัง
ดำก็ไม่ค่อยจะมี
มึงเป็นเดอะฮัก กูให้มึงได้ unlimited เลยอะ
ข้างหลังด้วย
เอาอีกไหมรูมืออีกไหม
สูงสูงข้างหลังด้วยสีขาว
เนี่ย
นู่นน่ะแถวนู้นน่ะขาวไม่หมดเลย
เชียร์
จะ
จุดสีเขียว ไม่ต้องเอาสีเขียวก็นู่น
เฮ้ย
ตรงนี้สีดำสีเขียวไปนู่น
ไอ้เหี้ยหนวดหนวด ไอ้เหี้ยปามีหนวดด้วย เฮ้ยไอ้โจเติมหนวดดิ
มันจะสูงเหนือพื้นดินประมาณนี้รับทราบ นะเดี๋ยวใครไม่เห็นก็ไปลอกเพื่อนเอาครูให้ลอกได้เวลาเดี๋ยวเข้าแถวเนี่ยมันจะเห็นชัด นะมองซ้ายให้เพื่อนปฏิบัติยังไงมองขวาปฏิบัติยังไงนะแบบนี้นะทั้งซ้ายและขวาทำเหมือนกันที่กำบังไปที่เหลือก็จะโผล่แค่ปืนและใบหน้าแล้วก็หน้าอกเล็กน้อย นะ ซ้ายลุก หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเลยลุก เสร็จแล้วนั่งรอไว้
นี่ครับ หมอบ หมอบ หมอบฮะ ถือปืน หมอบครับ
อะไร ด้วย
หมอบ
รอผู้ชายหมดก่อน ผู้หญิงต้องพิเศษหน่อย
เยี่ยม เยี่ยมมากทุกคน ซื้อน้ำปะ
ไม่กูมีน้ำอ่ะ เรียนทำไม